บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผู้นำด้านประกันชีวิตและสุขภาพ ได้จัดกิจกรรม CR Week 2020 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกบริษัทของ AXA ทั่วโลกจัดขึ้นพร้อมกันครับ
ขอให้ทุกท่านสนุกกับงานนะคะและขอบคุณด้วยที่ร่วมมือร่วมใจกับกิจกรรม CR Week ของกรุงไทยแอคซ่าที่ประเทศไทยในวันนี้ค่ะ ขอใช้โอกาสนี้เปิดงานเป็นทางการค่ะ Let's sell! Let's
สำหรับ CR Week 2020 ในครั้งนี้ ประกอบด้วย 3 กิจกรรมด้วยกันครับ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านบริษัทประกันที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Green Insurer กับกิจกรรม Green Market ที่เปิดโอกาสให้พนักงาน ผู้บริหาร มาร่วมแบ่งปันความสุข ซื้อขายสินค้า green ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง หรือสินค้า Reuse นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมด้านสุขภาพ 2 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมเดินวิ่ง AXA 24 Hour Relay Sport Challenge ซึ่งทุกก้าวใน 1 ชั่วโมงของผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะเปลี่ยนเป็นเงิน และสุดท้ายกับกิจกรรม Power Boxing Combat ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสุขภาพที่ดีร่วมกัน ผ่านการออกกำลังกาย โดยคุณเมจิอโนมา สรันสิคิลิน มาเป็นผู้นำการออกกำลังกายในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ โดยทุกการเข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกายเดินและวิ่งในครั้งนี้ จะเปลี่ยนเป็นเงินบริจาคให้แก่สถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิต ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคม อีกทั้งยังทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมสนับสนุนทุกความเชื่อมั่นว่า ทุกคนทำได้ No you can และบริษัทมุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้าง และดูแลกันตลอดไปนั่นเองครับ